ว้าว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 อะไรกันนี่นี่คือพี่ยุ่นนานแสนสวยแห่งหลังตัว ทำไมสวยจัง
แหมแหมเจ้าเผือก ปากหวานแบบเนี้ยไปกินน้ำตาลมาเหรอ
พูดดีๆสิจ้าพี่สาวอยากชมนะไม่ใช่ด่า
แหวะคนอย่างแกชมคนเป็นด้วยนะ
ก็จริงนะเผือกชมคน
หยุดนะ
เดียวคือพี่ฝนพี่ฝนสวยจังไม่ต้องแต่งตัวแบบนี้ด้วย
โมโห โมโห ไอ้
ไอ้เผือก
เรียกน้องเผือกสิครับจะได้เข้ากับชุดที่ใส่ฮ่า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 
กลับมาคุยกันก่อน ไม่จริงนี่หว่า นางฝนเหรอ
เออแค่ นี่ละครมีจังหวะบีมเห็นว่าบีมเป็นเด็กฉลาดบีมจำบทได้พูดบทชัดขึ้นแล้วแต่คำบางคำ
แต่จะไม่ฟ้านะ